วิลล่า
เกาะสีชัง
เฮ้ย
ยูสบรา น้องกูหิวข้าวแล้ว
ไปลาโมโท
บ้า ไม่มีอะไรกินวันเนี้ยเราตกปลากิน ครับ
สวัสดีครับทุกคนนี่เล่นจะไปวิ่งเกาะสีชังนะครับ21 โลอยู่กับใครครับ
นี่ครับอยู่กับครับแอดมินเด็กปั้นเองครับ
แล้วก็พี่ๆอีก2 คนครับ
นี่ครับไปครับ มา
มีเขามีรถรับส่งให้ด้วย รถรับส่ง สีชังฮาล์ฟมาราธอน
ขึ้นไปเลยครับ
มาก่อนเลยครับ นี่เราก็ขึ้นเรือแล้วนะครับ ซื้อตั๋วแล้วครับคนละ60 บาท ถึงเกาะแล้วครับถึงเกาะแล้ว แต่โหคนโคตรเยอะ
นี่ไงพี่หมิว
อันนี้เราก็ขับมอเตอร์ไซค์กันอยู่นะครับ ขับโดยแอดมินเด็กบ้านนะครับ
โว้ยโว้ย ไปเลย น้องกูหิวข้าวแล้ว น้องผมครับชื่อหมิวครับไม่หิวข้าวครับจะตายแล้วตอนนี้หน้าบูดไปหมดแล้ว
ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
ไม่ทำไมไม่น้อยวะเบิ้ลได้ปะ ไม่ยังไม่อด
เฮ้ยตอนนี้เราก็อยู่ที่พักแล้วครับ
ครับ
นี่ครับ คนชง
ครับผม
เก่งด้วย
มาครับ
คนเนี้ย
โหมาครับนี่ครับ
อันนี้คือทำอะไร
เดี๋ยวชงโอวัลตินนะครับ อ้าวเอาช้อนไปตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยช่างตัวตินนะครับ
นี่ครับ ลืมเอาช้อนออกมาครับ นมมีไหมไม่มีอันนี้มี
นี่เต็มนี่เต็ม
อันนี้เต็มโอเค
เรียบร้อยก็ผมโอวัลตินที่มีคาเฟอีนนิดหน่อย
กินได้ปะเนี่ย <laughs> เขากินยังเนี่ย
ยัง
กินได้ปะเนี่ย
เอาเลย กินได้
ใครชง
พี่มิน
กิน
โอเคครับมือ
ชัวร์นะ
ชัวร์ อร่อย
เป็นไง
เอาเธอหวานเจี๊ยบ
<laughs> หวานเจี๊ยบจริง
ตกปลา
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่พักแล้วนะครับเราพักที่ไหนครับพี่
นี่ครับ
เราพักที่ไหน
สีชังวิลล่า
เฮ้ยที่ชังวิลล่า
เกาะสีชัง
เฮ้ย
ยูสบรา
โอเคเราจะไปไหน
ไปครับเดี๋ยวพาตก ไปครับเดี๋ยวพาไปตกปลาครับถ่ายที่ไหน
<laughs> ถ่ายอยู่
เดี๋ยวพาไปตกปลาครับนี่เรามีอุปกรณ์ตกปลา
<laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปเร็ว ทำไง
นี่เขาทำอย่างนี้
โอ้ย
แทงนก เฮ้ยไปตรงบันไดนู้นไป
ป่ะ
ตัวเบลอเลยนั่นน่ะเห็นไหม
ไอปูโอ้ยปู
ตัวเบลอเลย นู่น
ข้างล่างข้างล่าง พูดเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่ครับที่พักของเราเคยอยู่ข้างบนนี้นะครับ
เดี๋ยวท็อปครับ
อ๋อถ้าหอยนางรมจะเป็นตาใหญ่ๆเหรอครับ
ไม่เนี่ยหมดเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อแล้วป้าเก็บยังไงอ่ะ
เลือกเอาแต่ตาใหญ่ๆอย่างนี้
อ๋อ
ไหนยังไม่เห็นเลยนะครับ หายากแต่หาได้นี่ไงครับใช่ไหมครับ เฮ้ยให้ป้ามาดู อันนี้ใช่เลย
เนี่ย
เปลือกมัน
เปลือก <laughs>
อย่างมั่นใจเลย
ใช่เหรอครับเอาเปลือกมันครับโอ้ยบ้าเอ้ย
เปลือกว่ะ
ไอ้บ้า
<laughs> ดูคนปิงทะเล เฮีย เฮ้ยต้องพ่นน้ำเลย ปิงทะเลครับเจอปิงทะเล เนี่ยปิงทะเล เจอไหมปิงทะเลไหม
เฮ้ยไอ้นี่ปิง ไม่ใช่
<laughs> มัวตลกแดกแล้ว นี่ครับป้าเขาตอกหอยนางรม
เอาแล้ว
ของแท้ เมื่อกี้สดๆได้เลยไหมป้า
ได้เอาดิ
เอาเดี๋ยวพูดดิ
เอาตัวละ100
จริงเปล่า
เอาดิกินไหมเรา กินดิ
สดจริง
ตัวจริงริมเรเลยอ่ะ
อันนี้ท็อปพี่ขายต่อตัวละ100อ่ะ ปิงเนี่ย3 ตัว300อ่ะ3 ตัว25อ่ะ กินจริงสดๆจากทะเล
ให้ฟรียังไม่เอาเลยจริง
มันกินได้ไหมอ่ะป้าเนาะเราจะมาตกปลาไม่มีอะไรกินวันนี้เราจะตกปลากินนะครับ
เฮ้ยดูดิ โอเค
นี่อุปกรณ์ของเราครับ
เอาเลย
มาครับ
เอายัง
ตรงไหนนี่ตรงนี้ดีกว่าครับ
มาทางนู้นนะ
แต่ตรงนี้ปลาเยอะตรงเนี้ยผมปลาเมื่อวานนี้โอ้โหปลาชุมเลยจริงอ่ะ
เฮ้ย
ดึงรอบก่อนดึงรอบ โอ้ย ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ครับครั้งแรกไม่ได้
ได้ ได้
ครั้งที่สองก็ไม่ได้
อ๋อ
นี่ครับ มีกิจกรรมปีนผาที่โรงแรมที่เราพักนะครับ
ไปครับนี่เป็นกิจกรรมสามารถทำได้เองเลยนะครับวันนี้จะมาปีนผาผม
นี่ครับ ปีนมือเปล่า
สาธิตนะครับ
นี่
นี่
ป้า นี่ครับ
เอ้ย ดูดิเป็นรูเลยเป็นรูเลยเป็นรูเลย
ท่า ท่าได้มาก ครับต้อง
ต้องมีฐานที่มั่นคงฮะ
ใช่ครับต้องหาที่มันมั่นคงครับ เฮ้ยขึ้นไปได้เนี่ย
ได้พี่
ครับกิจกรรมปีนผาเย้ ใช้เวลาไป40 วินาที โอ้โหชันมากครับโอ้โหดูครับ ผมโอ้โหชันมากเลย โอ้โหบ้าเอ้ย จริงๆ
อันนี้เราก็มารับบิบกันนะครับนี่ครับที่
เฮ้ย เราก็วิ่ง
อบตนะครับ
เสื้อเป็นเสื้อเบอร์
นี่คนเยอะมากอันนี้คือห่างแถว21 โลนะครับ
DF
นู่นไปนู่นเลย ต่อคิวรับเฮ้ยเรากี่โลครับเรากี่โลครับ
21
21เฮ้ย
21 ค่ะซ้อมมาอย่างดีค่ะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมมาถ่ายตอนวิ่งด้วยนะเจอตรงนี้
อุ้ยเจอกัน
บ๊ายบาย โลกี่โลครับ
21
เอ
นี่เขาเรียกว่าร่างทรงร่างทรงนะ
ตัวละครลับ
ตัวละครลับ
กิโล
10 โลไม่ได้สมัครนะคะ
จริงเหรอ
คิ้วไปอยู่ตรงไหนกัน
ไม่ได้สมัคร
คนสมัครอยู่
อ๋อจริงเหรอ
คนสมัครอยู่นี่
นี่ค่ะ
เฮ้ยได้ตังค์แน่นอน
ได้แน่นอน
แชมป์ 100%
สวัสดี
โอเคครับนี่ครับบีบ21 โลครับ รุ่น20 ปี
ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็เดินซื้ออะไรกินครับ นี่ของกินหน้า อำเภอนะครับ อ๋อ
กล่องเท่าไหร่ครับ เอาสองกล่อง
ไปทุกคนเราจะไปขับรถเที่ยวกันไปดูยัง
ไปเลยครับ
ไป
ไป
อันนี้เรากำลังไปเที่ยวกันนะครับขับรถเล่นกัน
นี่ไงดอกไม้ที่เขาว่าสวย
ใช่คือต้นอะไรพี่ คือทุกคนก็ถ่ายรูปหมดเลย โอ้ สวยจังนี่จังหวัดอะไรเนี่ยภาคใต้เปล่า
เอาที่นี่ก่อนครับ
เฮ้ยสวยมากอะ เฮ้ยมีคนพายเรือด้วย นี่ครับทุกคนเราก็อยู่ที่ถ้ำทะลุแล้วนะครับ
รอกินเบียร์ครับ
มันใช่เหรอ
ถ้ำทะลุไม่ใช่เหรอ่
ไม่ใช ไม่ใช่มั่วแล้ว
อ่ะเขาได้ทำอะไร
มั่วว่ะมั่วว่ะ
ฮะ
ถ้ำทะลุเนี่ย
ทำทะเล ทำทะเล
<laughs> ไปไกลๆเลย
ผู้เล่น
นี่ไงถ้ำทะลุ
เดี๋ยวไปดูก่อน
เราเคยลงแล้ว
เคยลงแล้วปีแล้วเราก็ลงนะครับใช่ไหม
ถอยดิ
อ๋อนี่ไงมันเป็นถ้ำลงไป
ลงไปถ่าย
ถ้ำทะลุ ทะลุมิติ
อ๋อโดนน้ำ
นี่คือเส้นทาง สู่ชีวิตที่ดี โอ้ดูมีหนามด้วยครับ
นี่เว้ยเราถ่ายรูนี้เว้ยท็อป
ใช่เหรอวะ
เออเนี่ยเราถ่ายรูนี้
บ้า
เนี่ยอะไรเนี่ย
ถ่ายรูนี่เหรอ
เออ
เอ้ยเออว่ะ
นั่งตรงเนี้ย
เออตรงนี้สวยตรงนี้สวย เฮ้ยตรงนี้สวย
แล้วเอารูเดิมหรือเปล่า
รูเดิมก็รูเดิม ครับเจอท่านผู้เฒ่าเต่าครับ
พบกันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อพรุ่งนี้ไม่กี่โลพี่
10 โลพอ
10 โลอ๋อผมวิ่ง21แล้วเจอกันครับ
เจอครับเจอครับครับผมสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ นี่นะครับเราก็อยู่ที่หาดถ้ำพังแล้วนะครับ
ถ้ำ เชลมังกังฟู
เออเป็นไงโหดูโคตรสวยนี่เขาทำใหม่นี่หว่า
นี่ครับเดินตรงนี้ครับ
เฮ้ยห้องน้ำยังหรูอ่ะ
นี่ครับมี
เราจะไปเล่นน้ำมันข้างล่างนะครับเราจะไปเล่นน้ำมันข้างล่างนะ เนี่ยจะไปเล่นน้ำมันเฮ้ยเชี่ยผมเป็นงี้ปะนี่ครับไล่ห่วงยางด้วยครับ เพื่อนเขาเล่นอยู่ ภูฟ้าสวยด้วย เรื่องพายเรือคนหนึ่งเขาเฉยเลย ไปนู่นเลยนะ เอาแล้วผมอ่ะ โหนี่พาที่สวยมากอะ วู้ฮู้
มาครับกลางทะเล วันนี้นี่มีนกนางนวล2ตัวครับ ดู จัด นี่ครับถ้ำพัง นี่น่าจะนะนี่น่าจะเป็นถ้ำพังป่ะ นี่นะน่าจะพัง ว้าว
เป็นไงบ้าง โหโคตรพุดนะเออ ไปลาบดโอ้
เราจับไปให้ ไม่ได้ มันนอนขาออกง่ายนอนได้ปะ พี่มาเดินดู ดูพี่นะ เนี่ย โอ้ย นอนเลย จะทำมันนะ ฮะ
เลย ไม่เพิ่มอ่ะ มาขึ้นฝั่งกันครับขึ้นไปแล้ว นี่ครับทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้วครับ หลังจากเล่นน้ำเสร็จ
โอ้โหสนุกมากอุ้ย
นี่อันนี้คือบีบของเรานะ นี่ครับอายุ 20 ถึง 29 นะครับ 21 กิโล นะครับ แต่ว่าผมจะติดบีบ แต่ว่า ไม่มีเข็มกัด เข็มกัดหายครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ติดพรุ่งนี้เช้า แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราก็นอนในห้องนี้นะครับปล่อยตัว ตี 5:15นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูกันพรุ่งนี้ไปชมต่อ EP 2ไปดูไป